กิจกรรมในห้องสมุดถึงบอกว่าเป็นศูนย์รวมกิจกรรมไม่กระตุ้นด้วยเราก็กระตุ้นด้วยกิจกรรมของคนอื่นอย่างสม่ำเสมอ นะฮะตัวนี้ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ แต่มันไม่สะท้อนความเป็นห้องสมุดมีชีวิตห้องสมุดมีชีวิตคือตอบสนองเขาได้ใช่ไหมฮะ พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นให้เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยในการจัดเก็บและการเผยแพร่สารสนเทศถ้าเราอ่านหนังสือเรื่อง Learning Organization ของ Marquardt นะ Marquardt จะพูดเรื่องเทคโนโลยีสองตัวหนึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยีในการจัดเก็บความรู้กับ distribute ความรู้เผยแพร่ความรู้เราเอา concept นั้นมาในเรื่อง Learning Organization นะองค์กรการเรียนรู้โดยเอามาทำเลยว่าเราจะมีเทคโนโลยีในการจัดเก็บความรู้ที่ดีและส่ง ที่วลัยลักษณ์เนี่ยทุกคนมีอีเมล address แต่ห้องสมุดไม่เคยส่งข้อมูลไปให้เลย ทุกคนมีอีเมลทุกคนเรียนหนังสือใช้อินเทอร์เน็ตแต่ห้องสมุดไม่เคยส่งอะไรไปให้ผ่านอินเทอร์เน็ตเลย ใช่ป่ะอันนี้คือความล้มเหลว นะ ข้ออะไรละ ข้อสี่เดี๋ยวก่อนนะจัดเก็บและเผยแพร่สารสนเทศในลักษณะ Portal Site Portal Site เป็นศูนย์รวม ข้อมูลทุกเรื่อง เป็น web portal นะฮะตอนนี้เว็บเนี่ยต้องเว็บเป็น web portal คือรวม ลิงก์ทั้งหมดอยู่ในหน้าเพจที่จะเข้าไปสู่เพจอื่นๆต่างๆนะโลกมันเปลี่ยนเป็น knowledge portal และพัฒนาสารสนเทศให้อยู่ในรูปดิจิตอลเพื่อให้ใช้ผู้ใช้เข้าถึงได้ทุกเวลาและสถานที่ ถ้าเปลี่ยน content จาก hard copy เป็นดิจิตอลจำเป็นต้องมาใช้ห้องสมุดไหม ไม่มันก็ดูดไปเลย นะฮะเพราะฉะนั้นทุกอันเนี่ยอาจจะทำ abstract ที่เป็น abstracting abstract ที่ยาวหน่อยเพราะฉะนั้นมันตัดเอาไปใช้ได้เลยตัดบริบทออกเอาหลักการทฤษฎีไปใช้ทุกคนสามารถดึงไปใช้จากเว็บโดยไม่ต้องมาใช้ห้องสมุดได้เลย แต่อันนั้นถือเป็นความสำเร็จของห้องสมุดนะไม่ใช่ถือเป็นความล้มเหลวว่าปริมาณการใช้ห้องสมุดน้อยลงนะฮะ พัฒนากระบวนการสื่อสารที่สามารถเข้าถึงผู้ใช้ รายบุคคล เว็บนี้เข้ารายบุคคลไหมตอบคำถามรายบุคคลไหม ทำเว็บบอร์ดก็ได้บล็อกก็ได้ในการ แก้ปัญหาตอบโจทย์อะไรก็ได้เพราะนั้นจะเป็น individual เจาะลึกเข้าไปมากขึ้นกว่าการมองเป็น mass เพื่อสร้างสัมพันธ์ และให้ผู้ใช้มีทัศนคติที่ดีและรู้สึกว่าศูนย์บรรณสารและสื่อสารเป็นเพื่อนคู่คิดทางความรู้ เมื่อไหร่มีปัญหาเรื่องความรู้บอกฉันเป็นอับดุลตอบได้ทุกเรื่อง ฮะเพราะเราเป็นเพื่อนคู่คิดทางความรู้เห็นไหม มัน transfer จากแนวคิดเชิงทฤษฎีออกมาเป็นปฏิบัติหมดเลยถูกต้องไหม เป้าหมายที่สามเป็นศูนย์การรวบรวมและเผยแพร่องค์ความรู้ที่มหาวิทยาลัยสร้างขึ้นและจัดการสินทรัพย์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดหนึ่งพัฒนางานจดหมายเหตุของมหาวิทยาลัยและรวบรวมองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยอย่างเป็นระบบและเผยแพร่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ตัวนี้สะท้อนความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพราะในรายงานเด็กเนี่ยเราทำเป็นเด็กทำเป็นรายงานเป็นดิจิตอลเราเก็บได้ไหมแล้วขึ้นบนเว็บว่ามีรายงานอะไรบ้าง เด็กมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยมันยังไป search ออกมาเป็นคำตอบของเด็กม หก เลย เอามาส่งงานเราเรายังด่ามันเลย มันเป็นยาอ่อนไป search ข้อมูลมาแล้วไม่ได้ดูว่าใครเขียนแต่เด็กม หก เขียนได้ดีมาก ดีกว่าเด็กมหาวิทยาลัย รายงานเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยเขาค้นคว้ามาอย่างดีนะเราขึ้นเว็บได้แต่เว็บห้องสมุดเป็น knowledge base แต่ละเรื่อง เป็นเรื่องเฉพาะเรื่องเป็น special file ที่เป็น digital content ช่วงแรกเราถ้าเราทำ special file ที่เป็น hard copy พอเด็กทำรายงานมันก็จะเป็นดิจิตอลใช่ไหมฮะถ้าใครพิมพ์คอมพิวเตอร์เราก็เอาดิจิตอลมาเก็บในห้องสมุดทำเป็น knowledge base ก็ได้ว่าตอนนี้มีความรู้เรื่องอะไรที่ห้องสมุดเก็บจริงๆใครทำเด็กทำเด็กทำมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาถ้า reference ถูกต้อง ถูกต้องไหมไม่ต้องคิดแต่ต้องรู้ว่าลอกตรงไหนมาให้ทำ reference ไว้ ได้ไหม วัดอะไรวะ วัดป่าเออ จะไปอยู่สุพรรณบุรีฉันรู้จักได้ยะหล่อน ตรวจสอบองค์ความรู้ที่จะต่อยอดหมายความว่างานวิจัยของบัณฑิตทั้งหมดเนี่ยอันไหนที่มันจะต่อยอดไปสร้างนวัตกรรมได้ต้องเอามาบอกว่าเป็นโจทย์ของมหาลัยที่จะให้ทุนต่อให้คนทำต่อถ้าทำแล้วเป็นนวัตกรรมใหม่เราไปจดสิทธิบัตรมันก็จะเป็น asset ของมหาลัยยาวๆนะฮะ ข้อสี่เป้าหมายที่สี่เป็นศูนย์กลางในการสร้างเครือข่ายในการจัดเก็บอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเพื่อมหาลัยเป็นศูนย์รวมของชุมชน พัฒนาเครือข่ายจัดเก็บสารสนเทศเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมเพื่อให้มหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางชุมชนในการใช้ทรัพยากรร่วมกันจริงๆเป้าหมายก็คือไปใช้ราชภัฏนั่นแหละมากกว่านะเพราะเขาทำมาก่อนสองเป็นศูนย์กลางในการจัดการความรู้ที่สนองความต้องการของชุมชนจริงๆตัวนี้จะทำแหล่งสารสนเทศชุมชนก็คือว่าข้อมูลที่ไปตอบโจทย์อาชีพของชุมชนให้ได้ชุมชนทอผ้าก็จะบอกว่ามีวิธีการทอผ้าล้านกว่าวิธีวิธีไหนดีที่สุดให้ชุมชนเข้ามาใช้ความรู้ไปพัฒนาอาชีพเขาอาจารย์ก็เหมือนกันที่ทำที่บริการชุมชนเนี่ยก็ต้องตอบลักษณะเดียวกันให้คนเนี่ยมันไปพัฒนาทักษะทางอาชีพได้เมื่อไหร่เขามีรายได้ดีแล้วได้ใช้ความรู้จากห้องสมุดเขาอาจจะมาสนับสนุนห้องสมุดต่อไปก็ได้นะฮะ นะฮะที่ประสานมิตรเนี่ยอาจารย์จะมาคุยกับเราบ่อยมากเพราะว่าไปคุยกับใครก็หายศีรษะไปหมดยกเว้นบรรณารักษ์มันนั่งแน่นอนมันไปไหนไม่ได้ มันต้องนั่งตอบคำถามตามเวลา นะฮะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นเหยื่อของทุกคนมาบ่นเรื่องอะไรเราจะเป็นคนรู้เรื่องมหาวิทยาลัยมากที่สุดเพราะมีคนมาบ่นเยอะ เพราะเราไปไหนไม่รอดนะฮะมาก็ต้องเจอบรรณารักษ์ใช่ป่ะแต่คนอื่นในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาออกไปสอนข้างนอกหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่ฟังใครนะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาคือว่า อย่าตรงเกินไป ความสำเร็จของคนหนึ่งอาจจะไม่สำเร็จกับเราก็ได้ต้องรู้จัก ซี ดี Copy and Development ให้ fit in กับ context ของเราไม่ใช่ Copy แล้วแปะตามเขาเพราะนั้นความสำเร็จจะไม่เกิด ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะที่มาฝึกอบรมนะฮะ ลิ้นไหลก็ไม่กัดแล้วนะฮะ ขอให้นอนอย่างมีความสุขนะฮะ แล้วถ้ายังไง ลองเล่าความสำเร็จมาบ้างก็ได้นะฮะ นะครับขอบคุณทุกคนครับวันนี้
ค่ะขอเสียงปรบมือขอบคุณอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลพัฒน์วงศ์ประเสริฐด้วยค่ะขอบคุณค่ะ